โอ้เกมนี้มี The Puppet ด้วยเหรอเนี่ย Puppet จาก Five Nights at Freddy's เดี๋ยวเริ่มไปไกลแล้ว วันนี้ครับทุกคนวันนี้เราจะมาลองเล่น Deadly Delivery กันนะครับผมแบบแนวอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าดูน่าสนใจดีผมก็ลองเล่นเลยละกันเนาะไปเล่นกันเลยเย่โอ้ยเข้ามาในเกมแล้วโอ้ยฮู้ฮู้นี่มันแบบแนวอะไรวะเนี่ย โอ้เหมือนผมจะต้องอ่าทำอะไรบ้างวะเนี่ยเก็บของเหรอเหมือนเกมแนวทิ้งขยะปะหรือว่าไงอะเก็บขยะมาขายแน่เลยอะโอ้เกมเริ่มโคตรไวผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ต้องทำอะไรแต่เอาเป็นว่าเดินสำรวจก่อนละกันนะเอ๊นี่มันคืออะไรเอ่ยเปิดดูซิเอ้ยมีเหรียญว้าวเราเก็บเหรียญมาแล้วนะครับผมเหมือนเขาต้องการให้เราเก็บครบสิบอันโอเคได้เลยแล้วก็เอ้ยฟักดองว้าวฟักดองโอ้ของดองอย่างนี้ผมชอบเลยอร่อยอร่อยอ่ะโอ้ฟักทองนี้น่าจะอร่อยนะดูเอ้ยกดวิ่งได้ด้วยคนดูแต่วิ่งช้ามากวิ่งโคตรช้าแล้วเราก็ทำการเอาไว้นี่ปะเรียบร้อยแล้วเหรออันนี้อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอหรือว่าผมต้องทำอะไรต่อไม่แน่ใจแต่ว่าผมได้ยินเสียงอะไรป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะเอาเสียงเท้าผมเองแต่เสียงเท้าทำไมมันดูเท่จังเลยเออช่างมันเอาไว้ว่าผมกลับบ้านดีกว่านะลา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  เออมางั้นเราก็ไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมไปลงสู่ใต้ดินหรือเปล่าหรือว่าต้องทำอะไรเนี่ยโอ้ตอนนี้ของที่อยู่ในมือของผมมันมีราคาอยู่ที่สี่สิบสองดอลลาร์โอ้โหแค่ฟักทองอันเดียวทำไมมันแพงจังเลยสี่สิบดอลลาร์เลยเหรอพี่โคตรโหดและอันนี้เป็นเลเวลสองแล้วโอเคอุ้ยมีคนตายด้วยเฮ้ยพี่ครับพี่เป็นอะไรตายอ่ะเออพี่กินน้ำแดงเยอะเกินไปจนพี่ตายนั่นเลยดูทรงแล้วไม่เป็นไรงั้นผมหยิบไม้เบสบอลมาเลยละกันนะเดี๋ยวนะทำไมไม้เบสบอลมันถูกกว่ามันถูกกว่าฟักทองได้ไงวะเนี่ยอ๋อมันใช้เป็นอาวุธต่อสู้เหรอโอเคได้แสดงว่าเราต้องเจออะไรแปลกๆแน่เลยคนดูแย่ละมันต้องมีอะไรน่าเลยอ่ะไหนเปิดดูหน่อยสิจะเอ๋ตัวเองมีใครอยู่ตรงนี้ไหมไม่มีแฮะอันนี้คืออะไรอ่ะตู้เหรอเฮ้ยเฮ้ยอู้ว้าวอู้ถือว่าเอ้ยเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยไก่ไก่คืออะไรเราจะเก็บเงินก่อนอุ้ยไก่ไก่โอ้โหไก่ย่างไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบเอ้ามันจะโดนไม้เสียบเอ้าเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆไม่เล่นด้วยแล้วร้อนจริงๆร้อนจริงๆตอนนี้ไม่เล่นด้วยแล้วดีกว่าอ้าวไก่ตายแล้วอุ้ยอุ้ยไก่ย่างถูกเผารอบนี้เนื้อน่ากินมากโอ้กินได้ไหมอ่ะผมอยากรู้ว่ากินได้ไหมแต่ทำไมไก่มันหนักจังวะเนี่ยเดินโคตรช้าแล้วก็เรียบร้อยโอ้คอยยังชั่วหน่อยงั้นเราก็ไปที่ต่อไปเลยแล้วกันนะครับผมไปลุยชั้นต่อไปได้แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะกด E เพื่อเป็นการทำอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันเอาเป็นว่าลองกดก่อนเลยละกันนะครับผมเหมือนจะเป็นการ ทำอะไรเลยอ๋อก็คือจบภารกิจแล้วผมเข้าใจแล้วเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วเราผมก็สามารถหาของมาขายได้สามอย่างฟักทองไม้เบสบอลแล้วก็ไก่สุดแสนที่จะอร่อยโอ้แต่ว่าถ้าพวกคุณนั้นรักสุขภาพผมก็ขอแนะนำเลยละกันนะร้านบัคร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ห้านาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้ อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆต้องสลัดบักขอขอบคุณร้านสลัดบักด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์เราในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมโอ้ท่าเดินทำไมมันดูเอออะไรวะเนี่ยท่าเดินบูดูนโหมดเป้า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 ใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็ไปใช้บริการกันได้นะครับแล้วก็ใครที่บอกมาจากช่อง MaX TNP ก็รับไปเลยนะหัวออกก้าสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนั่นเองนะครับผมใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วตอนนี้ผมทำอะไรต่อดีนี่มันมีของหลายอย่างนะแต่ว่าเราเรามีเงินเท่าไหร่วะร้อยหนึ่งเพราะว่าของพวกนี้ยังไม่จำเป็นหรอกเพราะฉะนั้นเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าเพราะฉะนั้นเราไปลงใหม่กันดีกว่า let's go มาเดี๋ยวผมเล่นคนเดียวโหมดเลยละกันได้ได้เวลาเป็น solo player อ่ะโอ้เราจะเป็นซองจิงหมูอ่ะโอเคไปแล้วเจอกันเพื่อนวิโหลดไวมากแป๊บเดียวเข้ามาในเกมแล้วคุณผู้ชมทางบ้านเอาแล้วรอบนี้นะจำไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลเวลที่หนึ่งโอ้ sub level หนึ่งโอเค station สถานีต่อไปดมพินีดมพินีคืออะไรวะเนี่ยไม่แน่ใจแต่ว่าตอนนี้เราต้องคุยของก่อนอุ้ยเจอของอุ้ยเจอถั่วเออไม่ใช่เนื้อเออมันคือถั่วถูกแล้วแล้วก็อู้ที่นี่มันที่ไหนครับเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาไว้ว่าเราก็เดินสำรวจก่อนแล้วก็เปิดมาได้เหรียญเพิ่มก็เป็นเรื่องที่ดีและตรงนี้มีอะไรต่ออ่าไม่แน่ใจเปิดมาอุ้ยอู้ทองอลามเลยอู้อันนี้น่าจะดีนะครับเนี่ยเนื้อเนื้อทองเนื้อทองได้ไงไม่แน่ใจแล้วตรงนี้อู้มันมีอะไรเยอะแยะเลยเนี่ยมันมีอะไรเยอะไปหมดเลยคนดูผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราต้องทำอะไรแต่ว่ามันมีถังนิวเคลียร์ด้วยมันจะมีตัวอะไรมาไล่ฆ่าผมมาเนี่ยหวังว่าจะไม่เจอไอ้ไก่ย่างถูกเผาแล้วก็โอ้ คืออะไรอ่ะ โอ้ ดูน่ากลัวจังเลยอ่ะเอาไว้ว่าเราไม่ควรเข้าใกล้ใช่ไหมโอเคผมหลบได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เปิดเลยแล้วกันนะครับผมเออนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยหนอนดึกดุยแน่เลยอ่ะหนอนดึกดุยอย่างนี้ผมไม่ชอบเลยอ่ะไปดีกว่านะครับผมรีบหนีเอาตัวรอดแล้วตอนนี้เอ้ามันมีเวลาจำกัดด้วยเหรอเพิ่งรู้เดี๋ยวทำไมมันมีเวลาจำกัดด้วยอ่ะเออหรือเรากลับเลยดีไหมกลับเลยก็ได้เหมือนกันโอเคผมว่ากลับเลยดีกว่าเรายังไม่อยากตายผมยังไม่อยากตายกลับเลยก็ได้อะชั้นนี้ยังไม่ได้ของอะไรเลยโอเคปิดประตูก่อนปิดประตูแล้วก็ทำการอ่าลงไปเลยก็ได้ปะเราไปชั้นที่ลึกกว่านี้ดีกว่านะครับผมเพื่อที่จะได้ไปหาของที่มันดีกว่านี้และนี่มันคืออะไรเอ่ยโอ้ยมีตู้ด้วยอ๋อมันสามารถซื้อของสดตอนนี้ได้เลยเฮ้ยโคตรเจ๋งแล้วแล้วมันลงยังไงอ้าวอันนี้ปิดประตูนี่หว่าแป๊บนึงนะปิดประตูก่อนปิดประตูแล้วแล้วก็กดลงกดลง อ้าวมันบอกว่าลงไม่ได้ต้องไปหาอาหารมากกว่านี้กรรมผมต้องหาอาหารให้เยอะกว่านี้เหรอเนี่ยแล้วทำไงดีวะเนี่ยแป๊บนึงนะเวลาก็ไม่ค่อยอำนวยความสะดวกสักเท่าไหร่ตอนนี้ก็รีบไปเลยแล้วกันนะครับผมโอ้ยสวยอุ้ยไก่ย่างอุ้ยไก่ย่างดูเผามันจะโดนไปเสียบซวยแล้วผมผมว่าผมตายโอ้ผมตายอย่าไอ้ไก่ไอ้ไก่ตัวน้อยอย่าทำร้ายฉันเลยฉันยังไม่อยากโดนมนุษย์ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบอ่ะโอ้ตอนนี้ดีก่อนโอ้อะเอาของมาเลยตอนนี้ลงได้ยังลงได้เหอะยังไม่ได้ด้วยคนดูยังไม่ได้แต่ไก่มันมาแคมป์หน้าบ้านแล้วว่าผมต้องทำไงเนี่ย แย่แล้วทำอะไรไม่ได้แล้วก็ผมก็วิ่งสู้เลยแล้วกันนะตอนนี้เอาไก่ตาย เอ้าอยู่ดีๆก็ตายเกิดอะไรขึ้นไม่แน่ใจโอ้อยู่ดีๆไก่ก็ตายเองเอาไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเราได้ของครบแล้วนะครับผมไปไปชั้นต่อไปเลยแล้วกันนะเล่นงงๆนิดหน่อยแต่ว่าน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วก็ตอนนี้อ่ามีนับมีนับถอยหลังด้วยเหรอว่าลิฟต์กำลังจะลง ทำไมอ่ะ โอ้โหทำซะทำซะลุ้นระทึกเลยไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะโอ้ทำซะโอ้กลัวเลี้ยวอ่ะอุ้ยอุ้ยทำไมอุ้ยโอ้ทำไมอยู่ดีๆมันก็ดูน่ากลัว ดูน่ากลัวแบบไม่มีเหตุผลแต่ว่าเราลงไปได้แล้วงั้นเราไปชั้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยโอ้ยค่อยๆลงอย่างชิวๆแม่ชิวจริงๆวันนี้ไหนดูหน่อยจิชั้นนี้จะมีอะไรเอ่ยจะเจอซิงไหมหนาซิกเกี่ยวอะไรเว้ยอุ้ยเปิดมาก็เจอไก่เลยคุณดูเปิดมาก็เจอไก่เลยโอ้ยโดนอ่ะโดนกัดโอ้สวยโอ้ยโดนหนอนกัดโอ้ยโอ้ยสวยแล้วไก่มันเห็นผมด้วยโอ้โอ้โอ้ร้อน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 ไอไก่พวกนี้อีไอไก่ย่างเดี๋ยวฉันจะจับกินแกเลยอ่ะดูมันที่มันทำกับผมแล้วก็ซวยมันมองเห็นผมด้วยไงคนดูแย่แล้วแป๊บนึง speedrun หยิบของก่อน speedrun หยิบของตื่นดูดูดูโอ้ดีก่อนแปลแปลแปลโอ้ได้เวลาจุกแล้วครับผมวันนี้เราเจอฆาตกรไก่ย่างนะครับผมมันจะถูกไม้เสียบแล้วตอนนี้ผมน่าจะโดนมันไล่จิกมากกว่าโอ้แย่แล้วอ้าโอ้ยโดนโดนจนได้ตอนนี้ไม่นะ stamina ผมไม่ค่อยมีแล้วคนดูขออนุญาตวิ่งเข้าบ้านเลยแล้วกันนะกลับฐานแป๊บหนึ่งโอเคอ่าเรียบร้อยตอนนี้ของมันพอไหมอะเหมือนจะไม่พอโอ้ต้องไปใหม่และไก่ตอนนี้เหมือนจะโดนย่างสดเรียบร้อยไก่ตายแล้วเอ้ไก่ตายแล้วเอาไปด้วยเลยแล้วกันนะ Don't you forget ไว้ตรงไหนดีอ่าไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะเอ้ยไอเกมนี้มันโอ้โหอุปสรรคมันก็แอบเยอะอยู่นะแต่ว่าตอนนี้อ่าเนี่ยไอหนอนโดนมันกัดผมเสร็จปุ๊บมันบิดหายโหดเลยแล้วแล้วนิวเคลียร์โอ้ โอ้ โอ้ในนี้โอ้โหในนิวเคลียร์มันมีเหรียญด้วยเหรอเนี่ยใครมันสอนอ๋อนี่คืออะไรอ่ะขนมปังฝรั่งเศสน่าเลยอ่ะผมว่าน่าจะใช่นะโอ้โหใครมันสอนเอาขนมปังฝรั่งเศสมาไว้ในตู้นิวเคลียร์ไว้เนี่ยฉลาดแบบดีเลิศประเสริฐศรีเลยคนดูเอาเป็นว่าตอนนี้เราเดินกลับก่อนดีกว่าแล้วตอกแตกตอกแตกรีบกลับก่อนได้ของมาเพิ่มแล้วแต่เราต้องทำอะไรต่อหน้าผมว่าน่าจะต้องหาของให้มันครบเงินจำนวนที่มันต้องการก่อนนะอุ้ยมี med kit ด้วยอุ้ยอันนี้ของโคตรดีได้ med kit มาแล้วอันนี้คืออะไรไม่รู้แล้วตรงนี้มีอะไรเอ่ย เออเหมือนเรายังเจอที่แบบเดิมๆนะคุณผู้ชมทางบ้านยังไม่เจออะไรที่มันดูแบบน่าวิเศษสักเท่าไหร่อุ้ย Bloxy Cola โอ้ Bloxy Cola โอ้ของดีๆทั้งนั้นเลยแป๊บนึงนะรีบวิ่งกลับก่อนโอ้ Bloxy Cola ผมได้ Bloxy Cola แล้วอย่างนี้ต้องรีบดื่มเพื่อที่จะได้ speed ขั้นสองแล้วตอนนี้ก็ได้ของครบแล้วนะครับผมเราสามารถลงไปได้แล้วลงไปเลยดีไหมไม่แน่ใจแต่ว่าโอ้ยอย่าเพิ่งกิน Bloxy สิเอาซวยผมกินแล้วโอ้ได้เป็น speed วิ่งโคตรเร็วคนดูว่าวิ่งเร็วมากแต่ว่าตอนนี้อะขออนุญาตลงเลยละกันนะลงเลยแล้วปิดประตูเลยละกันนะเฮ้ยทำไมมีชื่อตรงนั้นด้วย What ชื่ออะไรอ่ะเฮ้ยคนดูผมเจอชื่อตัวเอง What มันคืออะไร มีแม็กลางโคนด้วยเหรอ หรือว่ายังไงไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าเราลงอีกสักชั้นละกันนะเพื่อความท้าทายอำนาจมืด ไม่ได้เกมนี้มันง่ายเกินไปผมขอสิ่งที่ยากกว่านี้ เราจะลงต่อไปเพื่อที่จะไปท้าทายโลกแห่งใต้ดินกัน let's go เอาละมาถึงซ้ำฉานแล้วคนดูมาถึงจ้ำจ๋าเลยทำไมเสียงผมมันเอาอยู่ดีๆก็เป็นคนพูดไม่ชัดเราคนดูเราเป็นคนพูดไม่ชัดได้ไงก็ไม่แน่ใจเออ bandage ใช้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็โอ้เจอไก่อีกแล้วโอ้ไก่ย่างถูกเผาแล้วก็โอ้ยหัวปลา rainbow ว้าวโคฟิสซิมูเลเตอร์ confirm โอ้โหเราได้ปลาสีรุ้งมาคุณผู้ชมทางบ้านผมมา enchant bed มาอย่างดีบอกเลยว่าโคตรโหดได้ปลาสีรุ้งมาได้ไงวะเนี่ยเกมนี้มีสีรุ้งด้วยเหรอ โคตรเจ๋งแล้วตอนนี้เอาไงดีเอาซวยแล้วไก่ย่างไก่ย่างถูกเผาผมว่าเราต้องซื้อเออไอ้นี่มาแล้วแหละไม้อ้าวซวยมันสิบสาม Robux นี่หว่ากำตอนแรกคิดว่ามันซื้อได้โถเอ้ยมันซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรคนดูตอนนี้เราน่าจะต้องวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โอ้ยมีของโอ้ยอะไรอะคิกแคกเหรอแล้วก็โอ้ potato rainbow โอ้ยโอ้ potato rainbow นี่มันโคตรเจ๋งเลยของชั้นนี้ถือว่าดีใช้ได้นะครับผมแล้วก็เออมีหลายอย่างเลยอะเก็บเก็บเก็บอะไรเก็บได้เก็บหมดแล้วก็อันนี้คืออะไรเอ้ยข้าวโพดแต่ว่าเออช็อกโกแลตช็อกโกแลตแพงกว่าเพราะฉะนั้นเอาช็อกโกแลตมาแล้วกันเนาะรีบวิ่งกลับบ้านก่อนนะครับคนดูตอนนี้เราต้องรีบทำเวลานะครับผมแม่อยู่ดีๆไม่เป็นตอนนี้เรากลายเป็นหน่วย เอ้ยเอ้ยแปลกแปลกแปลกๆผมเจอผมเจอตัวเองทำไมผมเจอตัวเองรู้สึกน่ากลัวเป็นอย่างยิ่งคืออะไรทำไมเราเจอตัวเองคืออะไรเว้ยไม่แน่ใจแต่ว่ามันดูน่ากลัวเหลือเกินเอาไปว่าลงไปอีกชั้นเลยแล้วกันนะครับผมไม่ไหวแล้วมันมี entity ใหม่คุณดูมันคือตัวผมอีก multiverse หนึ่งอ่ะอันนั้นน่าจะเป็นผมเวอร์ชั่นที่จะเออเป็นคนที่เลือดน้อยลงนะครับผมแล้วตอนนี้เอาแล้วเราจะลงไปอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมทางบ้านผมว่าเราลงอีกชั้นหนึ่งแล้วพอแล้วมะเดี๋ยวเราลงอีกชั้นหนึ่งแล้วรีบ loot ของแล้วก็รีบออกเลยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะผมว่าตอนนี้มันเริ่มอันตรายแล้วมาถึงชั้นที่สี่แล้วอ่ะ sub level ชั้นที่สี่โอ้มาแล้วรอบนี้เฮ้ยสถานที่ดูสลวยสวยเก๋ใช้ได้แล้วก็ปิดประตูได้ด้วยอ่ะเปิดไว้แล้วกันนะเผื่อมีอะไรฉุกเฉินอะแล้วตอนนี้เอาไงต่อได้ยินเสียงเท้าตัวเองมันก็แอบดูจักจี้ดีนะคนดูเสียงมันดูแปลกๆแล้วก็เอ้ยมีเสียงไฟฟ้าช็อตด้วยคืออะไร What ทำไมชั้นนี้มันดูมีอะไรน่ากลัวจังเลยแล้วก็มีใครมาพ่นพ่นกลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลกโอ้โห มาพ่นกลิ่นปากใส่อย่างนี้ผมก็รับไม่ได้แล้วก็อุ้ยเนื้อเน่าแล้วก็โอ้โหไก่สายฟ้าโอ้โหนี่มันผลใหม่ผลไก่สายฟ้าตันโอ้โหโคตรน่ากลัวแป๊บนึงนะผมหนีก่อนไก่สายฟ้าไม่ใช่เรื่องตลกคนดูดูน่ากลัวมากๆแล้วตรงนี้มีทางไปต่อมีอะไรไหม อุ้ยเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันเห็นผมได้ไงมันเห็นผมได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้อู้ช่วยด้วยเปิดประตูเปิดประตูอู้อู้ไม่น่ากลัวมันดูน่ากลัวมากคนดูแต่ว่าตอนนี้เอาไงดีเราจะผ่านไปยังไงวะเนี่ยจะผ่านไปไงอะไก่มันเฝ้าอยู่อย่างนั้นนะมันเป็นไก่ผลไก่ตังสายฟ้าคนดูไก่ผลใหม่ผลสายฟ้าแลบแล้วตอนนี้เอาไงเฮ้ยผมว่าปิดประตูนี่ไงปิดประตูเลยโอเคแค่นี้มันก็เข้ามาไม่ได้แล้วเข้ามาไม่ได้แต่ว่าเฮ้ยมันเข้ามาได้ไงมันเข้ามาได้ไงอู้อู้หนีก่อนหนีก่อนอู้อู้ร้อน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 โอ้ยโดนไฟฟ้าช็อตแล้วรู้สึกตัวเองจักจี้เหลือเกินอะแป๊บนึงนะเออเนี่ยพังของเลยพังเข้าของเราเป็นเด็กเกเรแต่เราไม่ใช่คนเราไม่ใช่เกย์อย่างนั้นนะคนดูเราแค่เป็นเด็กเกเรเฉยๆแล้วตอนนี้เอาไงดีเออเออพังเข้าของให้หมดเลยตอนนี้มีอะไรโอ้ย entity ใหม่น่ากลัวเหลือเกินตัวเออเป็นผมได้ multiverse ดึงแล้วก็โอ้มีไก่ย่างด้วยเดี๋ยวนะมีผลไก่สายฟ้าตันไม่พอยังมีไก่ผลเออไก่ย่างถูกเผาอีกเหรออะไรวะเนี่ยแป๊บนึงนะของชิ้นนี้มันน่าจะช่วยผมได้หรือเปล่าอาเก็บมาเลยแล้วกันแล้วก็มีไก่ย่างโอ้ของมันเยอะจังเลยเอาแล้วตอนนี้มือผมของเต็มแล้วแย่แล้วไอ้ไก่กุ๊กกุ๊กอย่ามาทำร้ายฉันนะฉันกลัวแล้วแป๊บนึงนะรีบหนีก่อนคือผมไม่รู้ว่า entity ตัวเองคืออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เอาไปนว่าผมจะไม่ยุ่งละกันนะตอนนี้รีบวิ่งก่อนแต่ว่าอู้ของมันหนักจังเลยทำไมเนื้อไก่มันมันหนักขนาดนี้วะเนี่ยแป๊บนึงนะขออนุญาตเอาของไปเลยเออเออเออโอเคยังไม่ครบอีกอู้ขาดเยอะอยู่นะเอาเป็นว่ารักษาตัวเองก่อนละกันเรียบร้อยเลือดกลับมาเขียวแล้วค่อยสบายใจหน่อยแล้วผมจะไปไหนต่อวะเนี่ยเพราะว่า เอ่อด้านหน้ามันมี entity ผมซึ่งผมไม่รู้ว่ามันต้องแก้ทางยังไงแต่ว่าไอ้ไก่นี่มันโอ้ยแล้วทำไมมือผมเต็มแล้วว่าถือไก่ชิ้นเดียวคือมือเต็มเลย what the hell แป๊บนึงนะเอาไก่อันนี้ไปเสิร์ฟให้ เค เอฟ ซี ก่อน เค เอฟ ซี ต้องการไก่ย่างโดยด่วน เอ๊แล้วเราจะทำยังไงให้ของมันครบหกร้อยเก้าสิบเนี่ยคือของมันก็ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่อ่ะคุณผู้ชมทางบ้านอ๋อมันมีตรงนี้ที่ผมยังไม่มานี่หว่าโอเคตรงนี้น่าจะช่วยทำให้ของผมมันมีเงินถึงอยู่แหละเนาะโอ้ยมี ฮิวแล้วก็เหรียญโอ้มีหลายอย่างเลยถือว่าใช้ได้เดินสำรวจดีกว่าแล้วก็สวัสดีครับตรงนี้มีอะไรไหมอ่ะโอ้เหมือนจะไม่มีพัสดุตกค้างให้ผมนั้นเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เดี๋ยวนะเกี่ยวอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันเอาเป็นว่าไม่มีพัสดุตกค้างใช่ไหมครับงั้นผมกลับแล้วนะไปจริงๆนะเขาจะให้ไปไหมไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าผมค่อยๆเดินแล้วก็รีบกลับเลยแล้วกันนะแล้วก็โอ้ยตัวผมมันพิมพ์ด้วยคุณดูผมอีก multiverse อะ oh my god ผมอีก เอ ยู แยกแล้วก็เงินยังไม่พอแต่ผมอยากออกแล้วว่าออกเลยได้ไหมมันไม่น่ามีอะไรแล้วว่าคนดูคือไปทางนั้นผมก็น่าจะเจอตัวเองใน multiverse หนึ่งอันนั้นผมเวอร์ชันที่เออขี้งอนผมเวอร์ชันขี้งอนนั่งนั่งซึมอยู่ข้างท่อระบายน้ำเพื่ออะไรก็ไม่แน่ใจอ้าวปิดทำไมวะเนี่ยจ้าเอ๋เปิดไฟเช็คหน่อยซิมีอะไรหรือเปล่าไม่น่ามีแต่ว่าใกล้หมดเวลาแล้วแย่แล้วใกล้หมดเวลาแต่ภารกิจผมยังไม่สำเร็จเลยคนดูภารกิจผมยังทำไม่สำเร็จแล้วจะทำยังไงอ่ะของมันไม่มีแล้วอ่ะผมว่าเรากลับเลยดีกว่ากลับเลยได้ไหมอ่ะไม่ไหวแล้วผมไม่อยากอยู่ต่อแล้วผมไม่อยากนั่งคุยกับไอ้แม็กกี้งอนอ่ะแม็กกี้งอนคนนั้นน่าจะคุยยากคนดูไม่อยากคุยด้วยแล้วก็ไฟติดเอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ไฟมันดับแล้วตอนนี้ไฟติดคืออะไรไม่แน่ใจโอ้ยรู้สึกงงมีแต่อะไรให้ผมงงเต็มไปหมดเลยเอาเป็นว่าปิดประตูแล้วก็ไปเลยได้ไหมไม่ไหวแล้วพี่พี่ครับผมผมไม่ไหวแล้วผมอยากเกาะออกแล้วโอเคออกเลยผมว่าขออนุญาตขึ้นเลยแล้วกันนะอ่าไปแล้วเจอกันทำภารกิจไม่สำเร็จไม่เป็นไรเอาเป็นว่าผมทำได้แค่นี้แหละครับคุณผู้ชมทางบ้านในข้อสรุปในวันนี้ผมสามารถเก็บเงินได้หกร้อยยี่สิบสองดอลลาร์นะครับผมโอ้ยถ้าทำได้จริงนี่ถ้าในชีวิตจริงทำได้ขนาดนี้บอกเลยว่าผมเป็นเศรษฐีแล้วคนดูโคตรรวยอะเรียบร้อยผมเอาชีวิตรอดได้แล้วยินดีด้วยคุณนั้นออกมาแล้วนี่คือของทั้งหมดที่คุณได้คุณได้เงินมาทั้งหมดห้าร้อยห้าสิบแปดบาทเย้ผมรวยแล้วทุกคนวู้ฮู้งานนี้ดีผมแนะนำให้ทุกคนมาเออช่วยกันทำงานเป็นเพื่อนผมเพราะงานนี้มันดีจริงเพราะฉะนั้นใครที่ชอบเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงตายนะครับผมแนะนำให้เล่นเกมนี้โดยด่วนเลยแบบนี้พวกคุณน่าจะชอบแน่นอน